อ้าวหันมาเจอพอดีเลย นึกว่าหลับ
ไม่เห็นอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่เห็นอยู่แล้ว
เฮียปั่นน้ำส้มอยู่ เฮียปั่นน้ำส้มอยู่ปั่นน้ำส้มให้หนูอยู่ นะใช่ป่ะ เราปั่นน้ำส้มให้หนูอยู่จะได้กินแล้วน้ำส้มปั่น สองแก้วนะเฮีย จะได้กินแล้วน้ำส้ม เอ๊ะไปกินน้ำส้มหลังจวนกันดีไหม หลังริมน้ำดีไหม
ดี แต่วันนี้พ่อห้ามแย่งหนูกินนะ
อะไรล่ะ
วันนี้พ่อห้ามแย่งหนูกินนะ
10 บาท10 บาท มาแล้ว
พ่อถืออะไรอยู่
เตรียมมาให้แล้วเนี่ยลูกฮะ
พ่อถืออะไรอยู่
เอาให้ ปึ๊บ นี่น้ำพุไงจะได้รู้ว่าตรงนี้เรามาที่น้ำพุ มีลุงขายกาแฟตรงนี้ด้วยนะ นี่ เพื่อนๆครับ เป็นนายเขามาแอบกินน้ำส้มปั่น กับหมูย่างตรง ระวังหกนะ ตรงน้ำพุครับ มีความสุขไหมครับ ดูว่ากินสิครับโอ้โห โอ้โหไหนบอกไม่หิวเนี่ย มีข้าวเหนียวด้วยเอาไหมเนี่ย เอาแต่หมูย่างนะ สวยไหมท้องฟ้าสวยไหม
ไม่ ธงชาติไทย
อ๋อธงชาติไทยไหนถ่ายเลยที่ ธงชาติไทยโอ้โหเป็นไงเห็นธงชาติไทยด้วย
เราไม่เคยเห็น
ท้องฟ้าสวยงามนะครับ เราอยู่ที่ หลังที่ว่าการอำเภอ เพชรบุรี อ่ะหยิบไม้ต่อไปนี่
ไหน
อันนั้นแหละก็หยิบได้ปึ๊บ เราก็ไปนั่ง ไหนโชว์หมูย่างหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่หมูย่าง กินนี่สดนั่งดีๆนะระวังไงหลังค่อยๆนั่ง ค่อยๆนั่งระวังโดนน้ำส้ม เอ้ย ค่อยๆนั่ง แย่งน้ำส้มปั่นพ่อกินจนได้เห็นไหมเพื่อนๆมีพ่อซื้อมา
พ่อเขามีไม่เหรอ
บรรยากาศดีไหมครับเพื่อนๆ
นี่อะไรสีความตรงเนี้ย
ก็ เขาย่าง แล้วไม้มันไหม้ไม่เป็นไรเรากินแค่หมู
พ่อคุณครูชอบถ่ายแล้วก็มี ทองพักด้วย ทองถ่ายเลย
พ่อถ่ายไปแล้วงั้นพ่อถ่ายหนูดีกว่า พ่อถ่ายหนูสัก4 นาทีตรงนี้กินหมูย่างตรงน้ำตกนี่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับเพื่อนๆน้ำตกนี้มันจะเป็นสีเลยเนอะมันเป็นสีสวยๆนะแต่ตอนนี้มันยังไม่มืด
นะคะ เอาที่ตกจริงแหละ อุ้ยพ่อ
หนูถุงไปเลยก็ได้ เอาไม้ใส่ถุงแล้ว ก็อยากเอาไปนั่ง หยิบถุงไปอ่ะไปนั่งจะได้ไม่ต้องเดินมาหาพ่อ โอ้ยสบายใจนะมีน้ำส้มกินด้วยเพื่อนๆน้ำส้มปั่นแสนอร่อยเป็นนายชอบนะ กินคู่กับหมูย่างในโชว์หมูย่างนะหยิบหมูย่างขึ้นมาหนึ่งไม้หยิบหนึ่งมาหนึ่งไม้
เธอรู้ได้
โอ้โหสุดยอดเลย ระวังเตะน้ำส้มล้ม
มันล้มตก
ระวังตกร่องนะลูก ชูมือหน่อยโอ้โหแอปมันดาวแอปมันดาวด้วย up and down up and down up and down ระวังตกร่องนะ เราปิดคลิปด้วยเราบอกเพื่อนๆว่าลองมาเที่ยวตรงนี้ดูกัน
เพื่อนๆเรามาเที่ยวนี้ดูกันแล้วก็ซื้อ
ถอยไปหน่อยถอย ไปหน่อยพูด
เพื่อนๆเรามาเที่ยวนี้ดูแล้วก็มาซื้อของกินอร่อยๆเหมือนเป็นนายบ้างนะคะ สำหรับวันนี้เป็นนายก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดปี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วลืมอัดน้ำตกมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคนดูดิ
เริ่มเป็นเสียแล้วเหรอ
ใช่ นี่มันใกล้เปลี่ยนสีแล้ว
มายังสีมายังสีมายัง มาแล้วสีแดงมาแล้วใช่ไหม เริ่มเป็นสีแล้วนะครับ
สีแดงออก
สีม่วงสีม่วงมาแล้วสีม่วง
ข้างล่างที่เป็น เปิดไฟตรงนั้นน่ะข้างล่างนั้นลุงเห็นไหม
ใช่เขาเริ่มเป็นสีแล้วสีฟ้ามาแล้ว อ้าวสีเขียวแล้วสีเขียวแล้ว
เขียว
หน่วยไปโดนน้ำนะลูกดูอย่างเดียวนะเดี๋ยวไฟดูด สีเหลือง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  นี่นะครับน้ำตก หลังที่ว่าการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สีอะไรมาสีอะไรมา โอ้ยมาแล้วมาแล้ว สีอะไรสีอะไร สีเขียว
บ้านกัน
ฮะ
บ้านกัน ทำไมน้ำพุมันไม่เปลี่ยนสีอ่ะไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้า
นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ ลองมาหาชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลังที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบุรีแล้วกันนะครับเอาเป็นนายปิดคลิปด้วย
บ๊ายบายอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดเก้าอี้ด้วยนะคะ
โอ้โหครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดที่ใต้คลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย